สวัสดีตอน 6:58 นาทีนะ ในคลิปนี้แล้วก็ จะมาพูดเรื่องในรายการคนอวดผีเพราะว่าศิลปินใครมา2 คนมั่ง ถ้าอยากรู้ใช่ไหมก็เดี๋ยวไปดูกันเลยอันแรกและอันที่2และอันสุดท้าย แต่ว่า ถ้าใครจะไปดูก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเพราะว่าผม ไม่ได้ทำคลิปเมื่อตอนวันศุกร์เผลอเสียจังหวะไปหน่อย ก็ขออภัยทุกคนด้วยเพราะว่าเผลอเรื่องปัญญาไปหน่อยเนาะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลย
ได้ยินเสียงรถชนกันข้างหลังอะค่ะเป็นมีเสียงบีบแตรเสียงคนกรี๊ดดังมากจะบอกว่า มึงรถชนเราก็จอดแล้วเราก็จะหันไปดูเพราะว่าเราจะไปช่วยหันกลับไปคือไม่มีรถชนกันนะคะ
อยู่ความว่างเปล่า
มันมีแต่เสียงมันไม่ได้ว่างเปล่าค่ะมันกลับมีคนเป็นครอบครัวค่ะใส่ชุดขาวยืนกวักมือพวกเรากันอยู่ รวมถึงเด็กคนนั้นที่เราเห็น
คุณผู้ชมอาจจะแน่ใจว่าจริงนี่อาจจะตกใจเพราะว่าจะเจอผีใส่ชุดสีขาวนี่จะดูมุมหน่อยนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าคนนั้นอาจจะตกใจส่วนใหญ่ ผมก็จะเคยดูรายการนี้อยู่นะแต่ว่าเราดูไปตอนปี 2010 ไม่ผิด อันนั้นมันภาพในเก่าแล้วนะบอกว่า อันนี้เพิ่งดูในทรบ5ในช่อง7เวิร์ดทอยแต่เคยดูทุกประจำแต่เสียดายนี่ปัจจุบันไม่ได้แลแล้วผมขี้ขลาดผมกลัวที่สุด เพราะว่า แล้วก็ตอนวันศุกร์นี้นะครับ ไปเจอบ้านหลังหนึ่งเพราะว่ามีกระจกแตกประตูพัง บ้านหลังนั้นอ่ะจะไม่มีใครเข้าไปเลย ถ้าใครเข้าไปอ่ะคนนั้นจะไม่ออกมาอีกเลยนะครับคุณผู้ชม ถ้าอยากรู้ใช่ไหมก็ ลองคิดดูในใจของผมก็ได้ผมพูดจริงนี่เป็นสถานการณ์ของผมเอง เดี๋ยวเราตามไปอีกทีเพราะว่าธัญญาก็มาด้วยเหมือนกันเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลย let's go
หายใจ หายใจเป็นลมคนหายใจ หนูก็เลย ตั้งสติแล้วว่า ถ้าเกิดหันไปแล้วเจอก็คือเจอนะคือตั้งสติไว้แล้ว ปรากฏว่าพยายามหลุดพยายามสู้แล้วก็หลุดออกมาให้ได้อะพอหลุดแล้วรีบหันกลับไปก็ไม่มีอะไร ก็เลยนอน ปรากฏว่า ฝันว่าบ้านไม้อะ เหมือนกับยุบลงไปแล้วเราตกลงไปเลยอะตกลงไปข้างล่าง ฝันน่ากลัวมากค่ะตื่นมาก็เลย ไปบอกแม่แม่ก็เลยเอาขันห้า ขอขมาเหมือนกับเราขึ้น
แต่ซึ่งที่ว่าผมอ่ะ อาจจะโดนวิญญาณหรือเปล่าเผื่อว่าหันซ้ายหันขวานี่ก็จูมุมๆหน่อยเนาะแต่ที่สำคัญอ่ะ ผมก็ยังไม่เคยดูเนาะตอนที่ว่าธัญญาได้จะมาจริงๆ เพราะว่า เผื่อว่าที่บ้านหลังนั้นอ่ะจะมีผี แต่ช่างเถอะเรื่องนั้นอาจจะเรื่องปัญญาหน่อย แต่โทษทีนะ ตอนเสียจังหวะตอนทำคลิปโฆษณามาแทรก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เผลอจะทำประมาณนี้ไปหน่อยเนาะ แต่ก็ประมาณนี้เพราะว่าแค่พูดคุยเรื่องรายการคนอวดผีคนที่มาพวกศิลปิน2 คน ฝากกดไลค์ด้วยนะ เพราะว่าผมอาจจะขนลุกไปหน่อย ไปก่อนนะครับ